นะคะมาดูเรื่องแรก teaser แรกกันก่อนเลยนะคะสองเสน่หาค่ะ นี่ก็มาจากค่าย Maker Group นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะยอดวิวใน Facebook ซี เอส สาม Thailand นะคะทะยานเข้าสู่จะทะยานเข้าสู่ หนึ่ง ล้านวิวแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเห็นเลยว่า โอ้โห เข้มข้นมากทีเดียวในบทบาทฝาแฝดเดือนหยาดนี่เอ่อแล้วก็พิราชลักษณ์นะคะ นี่เป็นแฝดน้องแฝดพี่กันนะคะ ซึ่งเป็นบทบาทการเล่นแฝดของคิมเบอรี่รวมไปถึงวาริศและบทเจมส์มา ซึ่งใน ไอ จี ของค่าย Maker Group เนี่ยก็ได้ปล่อยรูปของเจมส์มาให้แฟน ๆ ได้หายคิดถึงกันด้วยนะคะ ส่วนในกระแสโซเชียลค่ะก็บอกว่า โอ้โห สิ้นสุดการรอคอยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็รอติดตามรับข่าวละครนี้ตั้งแต่วัน fitting แล้วก็ได้เห็น acting การแสดงของเจมส์มาแล้วก็คิมที่เปลี่ยนไป เราจะเห็นเลยนะคะว่าใน teaser เนี่ยเอ่อเดือนหยาดเดือนหยาดนี่คือเป็นแฝดพี่นะ
ค่ะ
ในเรื่องก็จะรับบทเป็นนักแสดงนางเอกสาวสวยใสซื่อ แล้วก็จะรับบทแต่ใสซื่อ แต่ว่านอกจอเนี่ยจะมีข่าวฉาวอยู่บ่อยๆ ค่ะ
อืม
ส่วนพี่ลาดรักนี่เป็นแฝดน้องนะ คนนี้จะรักธรรมชาติสละได้ทุกอย่างเพื่อพี่สาวนะคะ
ค่ะ
แฟนละครก็บอกว่า โอ้โห นี่อยากที่จะชมกันแล้วนะคะอ่ะเราไปฟังคิมเบอรี่ถึงความรู้สึกหลังจากที่ teaser นี้ปล่อยนะคะ
สองเสน่หา
กลับไปสักทีเถอะ
สวัสดีค่ะ คิมเบอร์ลี่นะคะ ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆ ทุกๆ คนมากๆ เลยนะคะ ที่ยังรอละครเรื่องสองเสน่หา แล้วก็ชื่นชอบ teaser ที่ออกมานะคะ ก็จะบอกว่าความแซ่บที่เห็นใน teaser นั้นอ่ะเป็นแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ความแซ่บในละครมีอีกเยอะมากๆเลยค่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามชมละครเรื่องสองเสน่หานะคะ
อืมพอแยกออกนะว่าใครเป็นแฝดพี่แฝดน้องดูจากความแซ่บกันนะคะ
ค่ะ รอชมความแซ่บที่เหลือที่คิมบอกว่าเพิ่ง
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ออกมาใช่แล้วขอบคุณคิมด้วยที่ส่งคลิปมาให้โต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ อีกหนึ่ง teaser ค่ะ เรียกว่าเป็นคนละแนวกันเลยนะคะ ที่ปล่อยออกมาค่ะ
ค่ะ
มนรักหนองผักกะแยงนะคะ ละครเรื่องนี้ก็เป็นแนว comedy ค่ะ เป็น romantic comedy กลิ่นอายอีสานของค่ายดูเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะนำแสดงโดยณเดชน์แล้วก็โบเมลดาโบนี่ก็มาร่วมงานกับช่องสามเป็นครั้งแรกนะคะ กระแสจากแฟนๆค่ะบอกว่าตัวอย่างม่วนขนาดนี้ละครจะม่วนขนาดไหน โบเนี่ยเล่นเป็นตัวเองหรือเปล่า เคมีพระนางดีมากเล่นไม่ห่วงหล่อห่วงสวยกันเลยนะคะ แล้วก็ละครเนี่ยมาเหมาะกับช่วงนี้ที่มีทั้งสถานการณ์โควิด แล้วก็เศรษฐกิจด้วย เพราะว่าเรื่องนี้ก็จะนำเสนอเรื่องของเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ
ค่ะ
หาอ้ายเขียวกับชมพู่ด้วยค่ะ แล้วก็รอดูณเดชน์เล่นละครสองภาษาก็คือภาษาไทยกลางกับภาษาอีสานนะคะ เป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนที่จากบ้านมาทำงานในกรุงเทพด้วยนะคะ สอบถามสาวโบค่ะ ก็บอกว่ากระแสดีมาก แล้วก็อยากจะฝากชมพู่ตัวแสบประจำหมู่บ้านหนองผักกะแยงเอาไว้ด้วยค่ะ
ใครเป็นคนเช่าที่ยายทำไร่เหรอครับ
สวัสดีค่ะโบเมลดานะคะ กระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยค่ะ ดีใจมากๆที่ทุกคนเอ่อรอชมละครเรื่องนี้นะคะ เรื่องมนต์รักหนองผักขะแยง ทุกคนจะพูดถึงประโยคที่บอกว่า เออ กูเอง ชมพู่
ชมพู่
เออ กูเองชมพู่
ทุกคนจะชอบประโยคนี้มากค่ะเพราะทุกคนบอกว่ามันคือไอแสบประจำบ้านหนองกระแยง คือชมพู่อะค่ะ หนูว่าทุกคนน่าจะหลงรักในตัวละครนี้ เพราะว่าคือเขาเป็นคนมีความเป็นธรรมชาติในตัวเองสูงมาก feel การอยู่ในหมู่บ้านของเขาเนี่ยเขาจะเหมือนตัวเองอะเป็นผู้ใหญ่บ้าน แต่จริงๆเขาไม่ได้เป็นทุกเรื่องที่เป็นของคนอื่น ก็จะเป็นเรื่องของชมพู่ด้วยว่ามันเป็นความน่ารักของชมพู่อะทุกคนจะแบบเอ็นดูว่าเอ้ยชมพู่เอาอีกแล้วเว้ย ฝากด้วยนะคะ ละครเรื่องมนรักหนองผักกะแยงค่ะ ชมพู่น่ารักมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฝากทุกตัวละครด้วย บักเขียวก็เป็นตาฮักคือกันค่ะ ทาเบิงเดอร์ละครมนรักหนองผักกะแยงม่วนบักคักเลยค่ะ
โอ้โหมีท่าด้วยนะ
รอชมความม่วนค่ะ
ครับผมช่วงหน้าฮะ